สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีพี่น้อง ครับมื้อนี้นะครับพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องครับเป็นยังไงเนาะทางบ้านทางเมืองพี่น้องฝนฟ้าอากาศตกดีบ่พี่น้อง ทางนี้ตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย นะครับ ตกคักตกแน่พี่น้อง คือจังหวะแหละพี่น้องเอ้ยหนาฝนเนาะ นะครับหนาฤดู ฝน ก็สิประมาณนี้นะครับบุญเขาสาก นะครับ ของประเพณี อีสานพี่น้องนะครับทำกันมาทุกปีเนาะพี่น้องเนาะมือนี้ก็เป็นมือสันบันดี มือเพิ่นสิไปย้ายเขาสาก หาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นมือสันบันดีพี่น้องก็เลย พ่อใจดีก็เลยลงคลิปไว้ให้พี่น้องแล้วก็จะได้ไปทำบุญกัน นะพี่น้องเนาะ ทำบุญแล้วก็จะอธิษฐาน ให้พี่ให้น้อง มีโชคมีชัยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนคือเก่าพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ที่บ่ว่างสำหรับผู้ที่บ่ได้ไป ติดธุระก็ให้ยกมือสาธุเอาพี่น้องนะครับนึกถึงเอาคิดเอาก็ได้บุญคือกัน นะครับ พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่41พี่น้องของลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่กัน มันสิลืม วันที่8เด้อพี่น้องเด้อวันที่8นะครับ วันที่8พี่น้องนี่ วันที่8กย นะครับ2568นะครับ ลาวพัฒนาพี่น้องลาวพัฒนาปู่41เด้อ นะครับลาวพัฒนาปู่41มื้อนี้พ่อใจดี นะครับสิ เฮ็ดเลขวิน นะครับเฮ็ดเลขวินเลขติด นะครับของลาวพัฒนา ให้พี่น้อง ได้พิจารณากันว่ามีโตใดตรงกันบ่สำหรับเลขติดเลขวินเนาะ นะครับ ชุดเต็ม กลับมาจากวัดพุ่นละพี่น้องก็จะได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งลงเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ว่า ชุดวินนี่ คือบ่พี่น้อง ชุดเต็มปู่41นะครับให้พี่น้องเบิ่ง ไปเป็นแนวทางเนาะ นะครับว่ามันคือบ่ชุดวิน นะครับ พี่น้องมักก็วิ่นเอา นะครับถ้าพี่น้องว่ามันงามเนาะถ้าพี่น้องว่าอยู่ในสูตรอยู่ในตำราพี่น้องก็วิ่นเอา นะครับวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างเอาพี่น้อง ปูสีหนึ่งก็มาดีเลยพี่น้องเด้อสวยที่สุดเลยถ้าชุดนี้นะครับผมปู สีหนึ่งพี่น้อง สวยดีพี่น้องแนวทางของบนลูดลูดสวยลูดสวยพี่น้อง ลูดคือรอดสวยจริงสวยจริงพี่น้องสวยจริง ไม่ใช่พูดเล่นนะครับ งาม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  สูตรนี้คือสูตรพ่อใจดีเลย สูตรนี้สวย นะครับ สูตรนี้สวยมาก อย่าลืมเลยพี่น้องลองเบิ้ง นะครับลองเบิ้ง พี่น้องลองเบิ้งเด้อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่จะพิจารณา ครับแต่ว่าพ่อใจดีว่าสวยนะ พ่อใจดีว่าสวยนะครับชุดนี้สวย นะครับ นี่สวยเดียชุดนี้งามเหลือเกิน งามเหลือเกินงามเหลือเกินงามเหลือเกิน งามเด้พี่น้องงามอยู่เด้ เอาพี่น้องงามอยู่เด้อท่านพ่อใจดีว่างามงามโลด นะครับ ใกล้เคียงและสูสี ก็พ่อใจดี นะครับใกล้เคียงและสูสี นะครับ สูตรนี้ถ้าศูนย์ไม่มามันจะเป็นหนึ่งทันที ถ้าหนึ่งมาศูนย์ไม่มาเด้อ นะครับ เพราะว่าหนึ่งกับศูนย์มันตัวเดียวกัน นะครับ ตาม ตำรามันว่าอย่างนั้น นะครับ พี่น้องครับพ่อใจดีสิป้าไปเบิงปู41จับคู่เนาะพี่น้องเนาะ ปู41จับคู่มา ไปเลยพี่น้อง 0 4 0 5 0 6 0 7งามบ่พี่น้อง คือดูเด้ แนวทางของปูงวดที่นี่ <laughs> คืออยู่ได้พี่น้องงามอยู่เด้ นะครับงามอยู่เด้ตัวที่ชอบในใจพ่อใจดีก็มีอยู่เด้อ พี่น้องนะครับ ชุดที่สอง 4 2 4 3 4 1เห็นบ่พ่อใจดีบอกแล้ว0กับ4มันตัว0 0กับ1มันตัวเดียวกันเห็นไหมมี0 4แล้วก็ต้องมี4 1เพราะว่ากันถ้า0ไม่มามันจะเป็น4 1ถ้า1ไม่มามันจะเป็น0 4นะครับเนี่ยมันกันไว้เห็นบ่นี่แนวทางของเพื่อนนี่ผมพอใจดีเบาแล้ววะ0กับ1มันตัวเดียวกันนะเห็นบ่ จะเป็นอย่างนั้น นะครับนี่คือเหมือนกับเขากันไว้แล้วเนี่ย นะครับเหมือนกับกันไว้แล้ว0กับ1เนี่ยมันตัวเดียวกัน นะครับถ้า0ไม่มามันจะเป็น1ถ้า1ไม่มามันจะเป็น0ประมาณนี้พี่น้องนะครับสูตรเพิ่น นะครับเนาะนี่แหละครับ เอาพี่น้อง นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้ออย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ปู่41กันเด้อพี่น้อง ติดตามเพิ่นกำลังใจเท่านั้นแหละพี่น้องบ่ได้เสียหายนะครับกำลังใจเท่านั้นที่จะบ่งบอกว่าไม่ทิ้งกัน นะครับพี่น้อง วันที่8กันยานะครับ2568ลาวพัฒนาชุดเต็มปู่41พี่น้องวิ่งบนล่าง0กับ4แล้วพี่น้องเด้อ จับคู่พี่น้อง04 05 06 07 42 43 41 46พี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปู่41พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ